สวัสดีค่ะ พบกันกับวรดาอีกวันนี้นะคะ ในคลิปที่สองนะคะวรดาค่ะ ไลฟ์ลงไปสองคลิปนะคะ ก่อนอื่นวรดาก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามให้วรดาได้ up up ขึ้นมาอยู่ได้ห้าร้อยกว่าแล้วนะคะ ขอวรดาของวิงวอนให้กดติดตามให้วรดาและกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาได้ อาเทนขึ้นไปเป็น หนึ่งพัน sub นะคะ หนึ่งพัน คนติดตามวรดาก็จะสามารถไลฟ์สดได้วรดาก็จะยกสินค้าให้ดูอยู่ทั้งตลาดอยู่ทั้งบ้านได้นะคะ จะสะดวกสบายทุกอย่างเลยนะคะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนค่ะ ในคลิปนี้วรดามีผ้าผ้าเม็ดค่ะ เขาเรียกว่าผ้าเม็ดเนาะผ้าเม็ดแต่ไม่ใช่ผ้าชิ้น ถ้าผ้าชิ้นเป็นผ้าถุงนะคะ อันนี้เรียกเป็นผ้าเม็ดวรดาได้มาถูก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 วันนี้แต่ถูกถูกก็สวยนะคะ ผ้าเม็ดเนี่ยค่ะ เรียกว่าผ้าสองตะกอเข็นมือนะคะ ได้เข็นมือค่ะ เส้นใหญ่สีเข้มงามสวยจริงๆ ปกติตัวนี้ขายเม็ดละสามร้อยบาทนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดเศรษฐกิจไม่ดี แล้ววรดาก็ได้สั่งสั่งไว้แล้วให้ทอให้สามสิบเม็ด นานตั้งแต่โควิดยังไม่เกิดขึ้นแน่นๆ ทอไม่เสร็จสักที พอเสร็จมาคนเราต้องมีสัจจะต่อกันนะคะ วรดาก็เลยได้ซื้อ พอซื้อแล้วมันก็ ขอกันเนาะขอลดหลั่นลดราคา เพราะว่าซื้อมามันก็ไม่ค่อยได้ขายแล้วช่วงนี้ วรดาก็เอาไว้ขายนานๆเอา นี่ค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เม็ดละสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสองร้อยในนี้สองเม็ดตัดเสื้อตัวหนึ่งได้ใหญ่ๆเลยนะคะ สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ถูกสุดๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ผ้าเม็ดนะคะผ้าเม็ดวรดาจะติด number ให้เลยนะคะ ติดเป็น number อย่างนี้นะคะเริ่มต้นที่ number คู่เลยนะคะ number สิบนะคะ number สิบนะจ๊ะ ชิ้นนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทบวกค่าขนส่งครั้งละห้าสิบบาทตกสี่ร้อยห้าสิบหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ สวยงามไปตัดชุดก็สวยตัดชุดสีล้วนก็สวยตัดเสื้อสีล้วนก็สวยนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นผ้าเม็ดนะคะ เป็นผ้าเม็ดนะคะแล้วมีอีกที่วรดายังไม่ตัดนะคะกองเต็มหนึ่งเลยจะเอาเป็นห้าหกเม็ดเป็นสิบเม็ดก็ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะสวยนะคะ ชิ้นนี้แหละค่ะใหญ่ยาวนี่แหละค่ะ ใหญ่ยาวจริงๆนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสี่ร้อยบาทขายถูกๆหนึ่งชิ้นสองเม็ดสี่ร้อยบาทนะคะขายถูกๆเทราคาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เทราคาสุดๆเลย แล้ววรดาก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าเม็ดเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็ขายถูกๆแบบพรีเมียมนะคะ สีบานเย็นนะคะ ขายเทสุดๆเหมือนกันนะคะ ขายเทสุดๆอยากขายเพราะอยากขายเพราะอยากขายจริงๆนะคะตัวนี้เม็ดละสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะสีบานเย็นสวยงามนะคะ ไปตัดเสื้อสวยสวยๆ เขาเรียกว่าบานเย็นจีบบัวนะคะ บานเย็นจีบบัวนะคะ ชิ้นนี้สี่ร้อยบาทเหมือนกันค่ะสี่เม็ด ติด number คู่ให้เลยนะคะ สิบเอ็ดจ้ะ สิบเอ็ดนะคะสี่ร้อยบาทเหมือนกันสนใจโทรหาวรดาศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดนะคะคลิปนี้เป็นชิ้น ผ้า ชิ้นผ้าเม็ดนะคะเรียกว่าเป็นผ้าเม็ดนะคะตัวนี้ ผ้าเม็ด ในนี้มีสองเม็ดนะคะ หรือจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะวรดามีค่ะอยู่ตลาดก็มีอีกวรดาก็จะแบ่ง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 กันมานะคะบางทีก็ไม่อยากขนเยอะอย่างที่วรดาเรียนให้ทราบแขนวรดาก็ไม่ดีแต่ก็ขยันทำอยู่ทุกวิถีทางนะคะเพื่อจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวสวยนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอได้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทผ่านไป แล้ววรดาก็ยังมีผ้าตัวนี้อีกนะคะผ้าตัวนี้เป็นผ้า ผ้าสีล้วนเหมือนกันแต่ผ้าคนละผ้ากับที่ผ่านไปผ่านไปเป็นเข็นมือสองตะกอเส้นใหญ่ตัวนี้เป็นสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ จากเม็ดละสี่ร้อยช่วงนี้ขายโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ เม็ดละสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะหาซื้อที่ไหนไม่ได้ สามร้อยบาทนี่สองเม็ดนะคะ สองเม็ดตัวนี้ก็คือหกร้อยบาทจ้ะ สิบสองนะคะสิบสองนะคะ สิบสองถูกหรือเปล่ามันเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วตัวนี่ สิบสองนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หกร้อยบาทแคปหน้าจอได้นะคะ ผืนนี้หกร้อยบาทค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ สวยนะคะเนื้อละเอียดสีงาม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 สีเข้มนะจ๊ะ สีเข้มค่ะไปตัดเสื้ออย่างวรดาใส่นี้ก็ได้ค่ะเป็นสีเข้มแล้วก็เอาอะไรไปตกแต่งนิดหน่อยหรือไม่ตกแต่งก็ตัดเป็นเรียบๆวิ่งเส้นขาวๆนะคะวิ่งเส้นก็สวยค่ะโอเคสวยงามค่ะเราวิ่งเส้นก็สวยนะคะเสื้อผ้า เราก็ตัดให้มีแบบลูกรัดที่ไม่หรูหรามากเราจะใส่ได้ตลอดค่ะแต่ถ้าเราตัดรู้รู้รู้มันใส่ยาก ใส่ยากไปไหนมาไหนก็ยาก นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สวยแท้สวยจริงๆนะคะวรดาไม่ได้โกหกขายนะคะ นี่จ้ะ สองเม็ดค่ะหกร้อยบาทเท่านั้น เห็นบางทีเห็น ชาวบ้านมาก็ คุยกันเนาะ ที่ก็น้ำตาไหลใส่กันนะคะว่าเอ้ สินค้าของคนไทยเรานี่ ทำยากยากยากเพื่อจะได้มาเป็นสินค้า ภูมิปัญญาของคนไทยนะ แต่ทำไมราคาตกหล่นลงมาชนิดที่แบบ น้ำตาไหลนะคะ น้ำตาไหลจริงๆเสียดายฝีมือ เสียดายฝีมือเสียดายทุกอย่างที่ที่กำเนิดเกิดขึ้นมา แต่ก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเศรษฐกิจขาลงนะคะเนาะ เศรษฐกิจขาลงค่ะ แล้วก็ได้ยังมีอันนี้เหลือนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะยังเหลือนะคะ สีเทา แค่ผืนละห้าร้อยบาทนะจ๊ะตัวนี้ปกติขายแปดร้อยบาทนะคะมีสีเทาสีน้ำตาลสีน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่นะคะแต่พอดีวรดาก็เอาลงไปตลาดนะคะ มันยังเหลืออยู่ สองวันก่อนคุณแม่เพิ่นก็รับไปสี่ผืนเลยนะคะสองคนคนละสองผืนสวยอันนี้เป็นคามทั้งทางพุ่งทางยืนนิ่มนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทอันนี้ก็เหมือนกันนะคะจากราคาแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทวรดาก็มาเทราคาเพื่อให้ชาวบ้านอยู่ได้เหมือนกันวรดาก็มีรายรับเข้าบ้านมาเหมือนกัน สายฝนนะคะลายสายฝนไปตัดเสื้อก็สวยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่คุมไหล่นะตัดเสื้อนี่สวยงามมากเห็นไหมคะ สีก็สดตัดเสื้อก็งาม นี่ค่ะ สีสดงามมากนะคะ ตัดเสื้อได้ผืนหนึ่งเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะห้าร้อยบาทนะนะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้น มีหลายผืนนะคะ หลายผืนลายมันก็จะเหมือนกันนะคะลายไม่ได้แตกต่างกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนื้อนี่แน่นแน่นแน่นนะคะ รอบนี้วรดาจะส่งตัวนี้แหละค่ะไปตัดเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ครบถึงรอบ อ่า รอบไอช่างเอามาส่งแล้วค่ะวรดาจะเอาตัวนี้แหละไปตัด ไปตัดเสื้องามๆมาให้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อนะคะจะตัดเป็นแขนสั้นช่วงนี้จะขอออก ออกแบบเป็นแขนสั้นนะคะสวยค่ะออกแบบเป็นแขนสั้นใส่สบายๆเพราะว่าตัวนี้เวลาอัดกาวขึ้นจะพอดีเลยนะคะ ไม่หนาค่ะไม่หนาแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ผ้าคามรับประกันค่ะไม่หนาไม่ร้อนใส่ได้ตลอด ทั้งหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนก็ใส่ได้นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นซื้อเป็นของฝากของต้อนของขวัญวันแม่ของขวัญวันเกิดก็ได้นะคะมีกล่องใส่เรียบร้อยนะจ๊ะ กล่องนี้ห้าสิบบาทกล่องนี้สามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยอันนี้ห้าสิบบาท ถ้าใครต้องการก็สั่งอันนี้เรียกว่ากล่องกลางนะคะอันนี้เรียกว่ากล่องเล็กนะคะสนใจโทรถามวรดาได้อยากได้กล่องนะน้องวรดา เอาให้แม่หน่อยสักสองกล่องเอาให้พี่หน่อยให้สักของกล่องเอาให้น้องหน่อยสองกล่องสามกล่องได้ ได้ค่ะมีเยอะไม่ได้มีแค่นี้วรดาเอามาโชว์เท่านี้เท่านั้นนะคะ ดูคลิปย้อนหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้วรดาด้วยนะคะสินค้าของวรดายังเหลืออยู่นะคะไม่ใช่จะหมดทุกอย่างก็ให้โทรถามวรดาได้นะคะวรดายินดีตอบทุกๆคนนะคะเวลาทำการของวรดาวรดาตื่นตีสี่ไปถึงตลาดตีห้าเก็บเสร็จเที่ยงขับรถกลับบ้านไปส่งของบางครั้งวรดาไปส่งของก็ไม่ได้ยินเสียงหรือบางครั้งวรดากลับมาบ้านกินข้าวเที่ยงแล้ววรดาก็จะนอนพักรีแลกซ์สักหน่อยสักประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมงหรือบ่ายสามโมงแล้วแต่เนาะบางทีวรดาไม่ได้ยินเสียงหรือไม่ได้ตอบหรือตอบช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะตื่นขึ้นมา wake up วรดาก็มาตอบเหมือนเดิมนะคะยินดีที่จะพูดคุยก็เวลาของวรดาก็เป็นเท่านี้แหละค่ะ แล้วก็สินค้าของวรดาทุกอย่างโอเคค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะขอบพระคุณมากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะช่อง YouTube น้อยๆขอให้ได้ไลฟ์สดกับเพื่อนหน่อยเด้อ